สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชุติมา ประทุมชัย เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสอง มาจากคิงแมทสาขาเมืองพล วันนี้หนูจะมาสอนการแก้โจทย์ง่ายๆค่ะ จากหนังสือการแก้โจทย์ปัญหาเรื่องการวางซ้ำตามความสัมพันธ์ หน้า เจ็ดสิบ ข้อ ห้า เหรียญทองแดง โจทย์ถามว่าวางเหรียญเรียงตามความสัมพันธ์ต่อไปนี้ จงหาว่าเหรียญที่ต้องเติมลงในช่องว่างมีค่าเท่าไหร่ ห้าร้อยวอน สิบวอน สิบวอน หนึ่งร้อยวอน ห้าร้อยวอน สิบวอน สิบวอน หนึ่งร้อยวอน ห้าร้อยวอน สิบวอน ช่องว่างจุดจุดจุด ส่วนที่ซ้ำกันก็คือ ห้าร้อยวอน สิบวอน สิบวอน หนึ่งร้อยวอน ห้าร้อยวอน สิบวอน สิบวอน หนึ่งร้อยวอน ห้าร้อยวอน สิบวอน ต่อไปก็คือ สิบวอนค่ะ อย่าลืมโหวตให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ